โอ้ยผู้ใหญ่ ไม่ใบมาจากไหนเกินเนี่ยทีแรกไม่มีเลยนี่
ซื้อมาใส่บ่ใบเสียบ
โอ้ เขาบอกใส่ปุ๋ยอะไรผมก็บอกเขาบอกที่ผมใช้เนี่ย
อ๋อ แล้วแปลงเนี้ยปีก่อนเอาลูกด้วย
นะลูกด้วย
มันมี
ได้ลูกได้ลูก ห้าหกแสนเนี่ย
เหรอ
ฮะ
ต้นไหนที่เอาลูก
โอ้ย
หรือหลายต้น
หลายต้น แถวนี้ก็มี แถวเนี้ยจะมีน้อยแถวเนี้ย
จะหางวงมันไม่เจอ
อ่าแถวนี้มีน้อย
อยากรู้ว่าต้นที่เอาลูกมันโทรมไหม
อาจิโสมว่าเพราะเอาไว้ไม่เยอะ
อืม
ไว้ไม่เยอะ เนี่ย เนี่ยปีแล้วก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีขั้วใช่ไหม
ต้นนี้ก็เอาเหรอ
เอา
บ่าย
ห้าปี
เห็นงวงมันอยู่เขาเรียกงวงหรืออะไร
เออ เออ เนี่ย
เรียกไม่ถูกเนี่ย
นี่เห็นไหม
นี่เหี่ยวหมดแล้ว
เออ
ก็มีการเอาไว้เนาะ
เอาไว้
ข้างบนนู้น
ก็ก็ออกมาแล้วก็เอา ก็ได้หลายลูกกันนะ
เหรอ
แล้วมากิ่งมาแห้งนะผมหักตัดในนั้นน่ะอันนั้นข้างบนก็มียังเป็นอยู่ไหม
มีมีมี
อ่ะ
นี่ไหนฮะ
โอ้ยมันไม่มันเกิดขึ้นวันนี้ก็ดีแล้ว
แสดงว่าหนักอยู่นะ
หนัก แถวนี้หนัก
ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะแปลงเราถูกไหม
อุ้ยเขายิ่งกว่าเรา
เพื่อนกันนะ เพื่อนหนักกับเราอีกเหรอ
หนักกว่าเรา
โอ้เขาไม่ได้นี่นี่ขาวๆยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
เขาว่าคน
โรยขาวๆเนี่ย
ทางทางนู้น ชุมแสง
อ่า
โอ้เป็นเยอะ
แปลงนี้มันเท่าไหร่เนี่ยร้อย
อันเนี้ยแปลงนี้
ครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
นะ
แปลงใหญ่อะแปลง แปลงข้างหน้า
ไหนข้างหน้าไหน
แปลงข้างหน้าเลยแปลงใหญ่เออ
ไปนู้นอ่ะ คนนู้นแปดไร่เอง
แปดไร่ก็ร้อยกว่าต้น
เออ แต่มีลูกไม่ถึงร้อย
แล้วก็แปลงใหม่ที่ขึ้นอีกนี่
สามร้อยหกสิบ
โอ้ทยอยขึ้นนะ
แล้วรอบบ้านรอบบ้านผมอีก รอบรอบบ้านเกือบร้อย
อืม
รอบบ้านที่ที่อยู่เกี้ยต้นใหญ่ๆอ่ะ
เอาไปก็เจ็ดแปดร้อยต้นแล้ว
เออ
จะเอาให้ได้พันหนึ่ง
อันนั้นได้เนื้อ
เหรอ
มันดก
อ๋อเอาแสดงว่าพี่ผู้ใหญ่ก็คือมีหลายรุ่นเนาะ
อ่ายี่สิบปีมี
เหรอมีหลายรุ่น
กับผีพ่อผมอ่าสามสี่สิบปีอยู่มีมีไม่ถึงสิบต้นเนาะเดี๋ยวดกทุกต้น
ปูนน้ำแบกเป็นร้อยอ่ะ
โอ้ยแบกเป็นร้อย แบกไม่ต้องกลัว
อืม
เดชาก็สมบูรณ์นะเนี่ยผมแบกได้สี่ห้าสิบเนี่ย
ครับ แล้วแปลงเล็กมันมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีใส่นี้เหมือนกัน
แต่ใส่ใส่ซานโฮของเราเหมือนกัน
ใส่เหมือนกันฉีดฉีดเหมือนกันอืม
สวยงามยามเช้าไหม สวยงาม
อ่ะ
อืมมันอายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีเดียว
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมหน่อยไหมปีหนึ่ง
นะนะลุงน้องยังตัดหญ้าไม่เสร็จนะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมุดเข้าไป อันนี้คือโซนข้างหลังที่ว่าเป็นหนักใช่ไหม
ครับ
โซนนี้เป็นหนักนะ เอฟ ซี นะ
เนี่ยโซนเนี้ย โซนนี้หนักก็หมดไปถึงนู่น
ก็คือไม้กวาดอย่างเดียวเลย
เนี่ยอันนี้เป็นน้อยแต่ก็เป็นทุกต้น โอ้โหบอกว่าเป็น
อ๋อมันเป็นทั้งโซนเลย
เออเป็นน่าใจหาย
อ๋อ
ผมว่าโอ้คนจะได้เงินได้ไง เนี่ยแค่นี้ไม่ได้เงินเลยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยจะได้ก็ปีนี้ปีนี้ใบก็สวยแหละ
โอ้สวยดิ
เออ
โอ้ยเขียวตึ๊บตับแล้วก็ยาวมาก
ถ้าได้ได้ ได้เยอะด้วยผมกะว่าแปลงนี้นะถ้ามันมีอุปสรรคจะออกง่ายๆนะ
เอากี่ลูกดิ
ก็น่าจะไปถึง เอ่อ สองล้านสามล้านไม่หนี
สองล้านสามล้านนี่เราต้อง
ถ้าดกนะ ถ้าดกปั๊บสมบูรณ์ ใบดีอะไรดีทุกอย่าง
ครับ
แบกได้
อืม
อ่า
นี่พี่ผู้ใหญ่เล่นใบหนามากเลยนะ
อ่าผมเล่นไปนะ
เรายังไม่ได้ค่อยซอยอะไรออกเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมแต่งทีเดียว
แต่งแขนงแล้วก็แต่งกิ่งนิดนึง
กิ่งแต่งส่วนน้อยแต่งไปทีแล้ว
อ๋อ
แต่งกันตอนที่
เพราะกำลังสวยไง
อ่า
จะไปแต่งออกอีกเดี๋ยวมันจะ
ไม่ได้มากมันเดี๋ยวหลงเหลงไง
หลงเหลงอ่ะ โอ้นี่กำลังสวยนะ เอฟ ซี นะ
อ่า
บางคนแต่งใจหายหมดนะโกนเลย
อุ้ย
กิ่งแค่นี้ก็แต่ง <laughs> ตรงนี้หายหมดเลย
ฮะ
นี่ใบใบเลี้ยงลูกแบกๆจะไม่ไหวนะ อย่างพี่ผู้ใหญ่นี่ยังแบกได้อะเพราะใบมันมีมันมีตั้งแต่เนี่ย
ได้ ใช่ใช่
เลยโคนมาหน่อยออกไปนู่นเลย
ให้ใบหนาไว้เนี่ย
ใบหนาแล้วก็ไม่ได้เล็มออกไปเยอะเอาง่ายๆ
อ่าแต่แถบนู้นน่ะแถบนู้นลงมานะแบกได้ เป็นร้อยอ่ะ
เอาฝั่งนู้นสวยฝั่งนู้นต้นจะอ้วนกว่านี้นะ
สวย อ่า
ผมเห็นบางต้นนี่แตกเลย
เพราะพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ทีนี้ผมปรับพื้นที่โถมดินมันปูมาลงมาพวกเอามาล่อดินมันปูมาให้แล้วโอ้
อืม
หมด หมดไปหลายแสนนะลงทุนเนี่ยผมเนี่ยแปลงเนี่ย โถมดินด้วยนะ
ไม่เรามาเฉพาะปั้นโคกป่ะ
มันโคกต่างหาก
โอ้โห
เนี่ยโถม
หมายหมายถึงต้องถมใหม่ด้วย
เออ
และปั้นโคกอีก
มันโคกอีก ดินโอ้โห
ลงทุนมากเลยขอขอดูต้นนั้นหน่อยพี่ผู้ใหญ่
น่า
ให้กล้องเดินไปดูหน่อย ทำไมใบมันโหดอย่างเงี้ย
<laughs> เขามาเขามาดีหมดแล้ว
มาดีมาดีต้นนี้ใบก็สวยนะ
เออสวย
แต่ว่าเรามองไม่เห็นต้นนี้โอ้โหนี่มันแตกยาวมาก
อืม
แต่ตอนนี้มันใบมันตกเพราะแดดโคตรร้อนเลย
แดดร้อนแดดร้อน
เนี่ย มันแตกเยอะมากนะใช่ไหมพี่ผู้ใหญ่
เออ
เนี่ยเนี่ยอันนี้หูเนี่ย นี่คือสีเขาแตกมา
ครับ
จากการไปกวาด
อืมอืม
นี่นี่สีส้มๆนี่เห็นไหม แตกออกใหม่นี่
อันนี้
แล้วหูข้างเยอะนี่เห็นไหม
ติดแถวยางติดแถวยางได้ซิ่งก็ยังดี ได้แน่ๆอยู่แล้วซิ่ง
ได้ดิสวยเหมือนกันแหละ
สวย
โห
เนี่ยจน เจ๊หงาก็บอกโอ้โหมันสวยอย่างนี้ก็ว่าใบใหญ่ใบยาวก็ว่า
อ๋อ
ว่าตอนที่แรกทำจะตายหมด <laughs> โอ้ก็เห็นแล้วก็
เขาเห็นก็ตกใจเลย
เออ
ไปเอามาจากไหนใบ
ว่าผู้ใหญ่เอาอะไรมาใส่เนี่ยโอ้โห มันมันใหญ่ยาวเงี้ยหนาด้วย
<laughs> โอ้
เขาเขาเขาเข้ามาเขาข้ามคูไม่ได้ไงเขาใช้สามขาเดินหรือมั้ย
อ๋อมันมีคู
คูคู
คูกั้นที่เราอยู่
อ่าแดนผม
อืม
เนี่ย โอ้ยแกชมจริงๆแกแกถามจะซื้อปุ๋ยมาจากไหนบอกบอกเขา แต่ เราลงทุนเยอะแกก็ทำไม่ไหวกัน
โหนี่มันออกแบบค่อนข้างเยอะเลยอะดูดิ
ฮะ
นี่ไอ้สีส้มๆที่ออกมาใหม่เนี่ยนะ
ครับ
นี่สีส้มๆออกมาใหม่เนี่ย
อืมอืม
โอ้
เนี่ยได้ลุงนั้นแหละ เงินเนี่ยซีกนี่ยังดี
ครับ เดี๋ยวก็ต้องมีการโยงเชือกหน่อยเนาะโยงกิ่งหน่อยเนาะช่วยเขา
อ่า ยงจริง
เพราะว่าใบเรายังต้องเก็บใบไปเลี้ยงอาหารก่อนนะข้างล่างๆบาง
ใช่ใช่ดิ
บางคนเอ้ยมันรกเกะกะเดี๋ยวไฟท็อปขึ้น
เดี๋ยวพอแต่ง
ตัดออก
เดี๋ยวพอแต่งกันแหนงแล้วผมก็เอาน้องโยงกิ่งอะ
อ๋อ
ช่วยหน่อย
ไม่บางคนอ่ะเขากลัวมันต่ำเดี๋ยวไฟท็อป เลาะใบขึ้นมา
อืมอืม
ก็ว่ากันไป
ใช่
แต่ว่าปัญหาเชื้อราผมว่าเราไม่ค่อยเจอ ยิ่งแรงๆร้อนๆนี้นะโอ้โห
อืม
มีแต่ชุดใบอย่างเดียวนะ
คุณใบ มองละสวย
สวยโอ้โหสุดยอดอ่ะ
เออ มีตรงกลางหน่อยริมไม่สวยช่างมันยังเล็กอยู่ มันไม่ว่าแล้วก็ริมริมริมคอนกรีตทางนู้น
อ่า
เออไม่สวยสักไม่ถึงสิบต้น
ก็
รวมๆแล้วสิบต้น
ก็ถือว่าสภาพแปลงพี่ผู้ใหญ่เนี่ยเราเราบอกว่ามันฟื้นสักเก้าสิบแล้วกัน
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อ่าอ่า
คงไม่ได้ร้อยเป๊ะ เนี่ยดูการฟื้นเขานะเห็นไหม พอใบใหม่เขาออกมาเต็มใบเก่าที่นั่นน่ะหมดอายุมันไม่ค่อยมีแล้วมันหล่นหมด
อืมอืม
โหสวยแล้วเขาออกข้อเนี่ย
สวย
สวยมากนะ นี่นี่ใบเก่านี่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 ชุดใหม่นะ
อืม
ชุดใหม่เนี่ยสีส้มๆไปเนี่ย เนี่ยสีส้มๆไป คือ แล้วเราจะกลับไปเป็นไม้กวาดอีกไหมพี่ผู้ใหญ่
ไม่น่า ถ้าเป็นวิสาอีกแย่นะ
แล้วแล้วเราจะต้องทำยังไงถึงจะไม่ให้มันไปเป็นไม้กวาดอีก
ก็ต้องฉีด ให้เขาให้อาหารไปเรื่อย
ให้เขาทนความร้อนได้บ้างอะไรบ้าง
ๆอ่ะ ใช่
Turbo Plant ขวดขาว
อ่า
ตัวนั้นจะช่วยให้ให้ใบเขาไม่ค่อยตก
นั่นแหละ
สะท้อนความร้อน เราอาจจะต้องดูเนาะถ้าแต่ว่าช่วงนี้มันฝนสลับร้อน
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ยังพอได้อยู่
อืม
แต่ถ้าฝนหายแล้วแดดอย่างเดียวนี้อาจจะต้องฉีดช่วยนะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปอีก
อาทิตย์ฉีดครั้งเนี่ย
โอเค
อาทิตย์ผมฉีดครั้ง
ได้อยู่ได้อยู่
ลุงน้อง ผสมยาให้เขา
อ๋อ
ผมจะปล่อยเขาไม่ได้ผสมไม่ได้เดี๋ยวผิดถูกเป็นเรื่อง
เราก็ต้องมาคุม
อืม
มาผสมให้
ผสมยาให้
แล้วแมลงมีไหมช่วงนี้
ไม่ค่อยมี
ไม่ได้ใช้เลยใช้ยาไหม
ผสมช่วย
กันไว้
กันหมด
อ่ะ เอฟ ซี แปลงนี้ถือว่าเราสำรวจแล้วเนี่ย มีการฟื้นฟู เขาเรียกอะไรนะการไม้กวาด
อืม
ดีมาก อาจจะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ร้อยเพราะว่าบางต้นหนักมากก็ยังหลอมแหลมอยู่
เริ่มเล่นอยู่
หลอมแหลมก็เราก็ต้องยอมเขานะ เพราะว่าสภาพโดยรวมเขามากันหมด
อืม
นะครับถือว่า สินค้าซานโฮดีไหมพี่ผู้ใหญ่
ครับใช้ได้ นะ ก็ พอก็ใช้ได้ก็ใช้ ไม่ต้องทับกันไว้นะใช้เนี่ย
อ่า
เราต้องสังเกตด้วยนะ
อ่า
ถ้าไม่สังเกตเอามันไม่อยู่ก็ในพวกอาการนี่ไม่แน่นอนเนี่ย
อ๋อเราต้องรู้จักวิธีการใช้เขาด้วย
โอ้ อืม
ระบบน้ำเนื้อมีปัญหาไหม
ไม่
น้ำเค็มน้ำอะไรไหม
ไม่
บางคนลดไปเรื่อยเลยน้ำเค็ม ลดจนขอบใบไหม้หมดแล้ว
นะ ที่เอาลูกได้ตรงนี้นะ ตรงนู้นอีกร้อยกว่า ตีช่วงนี้ช่วงนั้นประมาณยี่สิบที่เอาลูกไม่ได้ทั้งแปลงนะ ยี่สิบต้น ทุเรียนผมสองร้อยห้าสิบต้นแปลงนี้ เอาลูกไม่ได้ประมาณยี่สิบต้นยี่สิบเศษ ผมนับเมื่อวานเช็ค
เราตีไปสองร้อยกว่า
อ่ะสองร้อยตีสองร้อย
ได้ลูก ต้นละหมื่นก็สองล้านแล้ว
เออ
แหม
ไม่อยู่หรอก
ทะลุ
เนี่ยตัวนี้ดกเนี่ยปีแล้วก็ดกเนี่ย แล้วพอดกแล้วใบก็หมด
เอาเนี่ยเอานี่ชุดใหม่หมดเลยในใบเนี่ย
อ่าชุดใหม่
ไม่ได้ชุดเก่าเนี่ย
เออ เนี่ยตัวนี้ดกปีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยดูเห็นไหม
ชุดเก่าร่วงหมดแล้วนี่ยังมีประวัตินี่ เอฟ ซี
เออเฮ้ยเนี่ย
กิ่งไหนที่เขาไม่ไม่ไหวเนาะเขาก็ไปแล้วเนี่ย
เออ เนี่ย เดี๋ยวก็แต่งกันแหนงสวยเอง แบบนี้แบบนี้มีลูกได้แน่
ได้แน่ได้แน่
อืม
ถามพี่ผู้ใหญ่อย่างนี้ว่าเราใช้ตัว ไอ้ยิปซัมโปรแคปอะกี่รอบ
อันนี้ สองรอบ เนี่ย
สองรอบนะ
ฮะ
อยากให้กล้องเข้าไปดูตรงต้นต้นนี้แตกแล้วอะ ต้นมันขยายพี่ใหญ่เห็นต้นขยายไหมเป็นสีชมพูนะ
เออขยายขยาย ครับ นั่นไง ข้างบนนะเออ
ปกติหมองมนเลยนะ <laughs> นี่นี่แตกสวยแล้วนะ
ก็หนหลังซื้อเท่าไหร่อ่ะยังเหลือนิดเดียว
อืม
อันนี้หยิดสายแล้ว เดี๋ยวซัดปีหน้าใหม่
ไม่ต้องไปใส่ตอนลูก
<laughs> อ่ะ
ทำน้ำหนักไง
ยังอยู่ยังอยู่
ทำน้ำหนัก
อ่ะ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวแต่งกันนี้ก็มีลูกได้
ครับนี่ก็ขยายนะกล้อง
ฮะ
ขยายหมดแล้วเนี่ยลำต้นเขาไหนนะได้แคลเซียมเข้าไปนี่
เออ
สวยเลย
เนี่ย
โอ้โหใบแน่นดีจังอะ
เห็นไหม เอาไว้ไว้มากแล้วแมลงมันกวน
เราก็ใบไปขายแปลงเพื่อนไหม
<laughs> เนี่ย
ขายต่อ
โอ้ยเขายิ่งมาเราแถว ตะพงไอ้ยายดาโอ้
เหรอ
เห็นแล้วโอ้ทำไมก็แบบนี้วะ
แล้วเขาจะได้ลูกกันไหมปีนี้
โอ้ยมองแล้วยาก
ยากอยู่เนาะ
ยากยาก
ถ้าไม่ฟื้นมาได้แบบพี่ผู้ใหญ่นี่ลำบากเลยนะ
ถ้าไม่ ไม่ลงทุนยาก
อ๋อ
ปัญหามันเกิดเราต้องลงทุน
เขาเข้าใจไหมว่าต้องลงทุนหรือว่า
ผมบอกเขาเรื่อย
เขาไม่เข้าใจ
บางทีไปนั่งคุยที่โรงเรียนไปรับหลานนะเนี่ย เขามารับหลานกันนั่งคุยกันก็อายุเจ็ดสิบกว่าผมก็บอกเขาก็ทำทุเรียนกัน บอกกล้าเสี่ยงกับผมมาไปดูผมได้
อืม
มาเลย เนี่ยผมบอกปั๊มน้ำมันบอก มึงลงทุนนี่ มึงลงทุนมึงกูมา
อืม
มาดูกูได้กูไม่ได้ต้มไข่
ไปมาถ้าขนาดนี้
เออ
ยังไงก็ได้ลูกไงแต่ว่าเพื่อนๆเราที่ใบยังไม่ไม่มีกันนี่ดิ
โอ้
เหนื่อยเหนื่อยคูณสอง
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
ก็ให้ลูกบ้านพิจารณากันเอา
ปุ๋ยเนี่ยก็มาให้ผมตันๆผู้ใหญ่ผมให้ฟรีก่อน
อืม เหรอ
เดี๋ยวคิดเงินทีหลัง สี่ห้าเดือน แต่มึงก็คิดกูเหมือนเดิมแม่มึงต้อง <laughs> กูไม่เอา
อ๋อให้ก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคิดเงินทีหลัง ไม่เรียกไม่เรียกว่าให้นะทางนั้น
โอ้ เนี่ย มา ประชุมที่บ้านผมตั้งกี่ครั้ง
อืม
ให้ผมเป็นแกนนำนะ
ครับ
ผมไม่เอาของไม่ดีมัน ของมันไม่ได้ผลและเบานี่โดนด่าแม่นะ
เออใช่ใช่ใช่
ต้องเราต้องทำให้เห็นก่อน
ต้องแบบนี้ก่อนนะ
เออ
ฟื้นเนี่ยเขาเห็นก่อนนะว่า
โอ้ยเนี่ยมาดูหลายคนแล้ว
เหรอ
ผมเห็นโอ้โห
ยอดนะ
ว่าปุยามันใบสวยงี้วะ
อะ พี่ผู้ใหญ่ใบมาแบบนี้พอใจไหม
แจ๋ว
แกวะ
เออ
อย่างนี้เยี่ยมนะ
เออ โอ้โหพอจะมางี้ได้ พี่เอ้ยปวดหัวน่ะ
ปวดหัวตัวร้อนเลย
โอ้ ผมว่าเฮ้ย แสนกว่าแล้วเนอะ
แสนกว่าที่ได้เลยได้ซานโฮโปรแคล
เออ
ซานโฮโปรแคปสิงห์ใหญ่สิบสองคำสาม
ครับ
ไอไนโทแพน
เออ
จัดเต็มคาราเบล
โอ้โห ใช้นึกว่าน้ำแล้ว ใช้ ฉีดบอกน้องมึงฉีด
ฉีดมันฉีดมันแจกเลย
โคก โอ้ย
แล้วคิดว่า ลงทุนไปครั้งนี้คุ้มไหมนี่
คุ้มอีก
เออ
ทำไมออกมางี้แย่นะ
ด้วย แสดงว่าไม่แพงนะ
โอ้ ดีทีเดียวแหละผมก็บอก คนที่คุ้นๆกันเนี่ย
อ่า
คนก็ยังไม่เชื่อมั่นแล้วเราก็แล้วก็เฉยๆไปก่อน
เหรออย่างนี้ไม่เชื่อเราอีกดูใบดิ <laughs> เอฟ ซี เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
จากไม้กวาดเนี่ย
คนคนแถบนี้ เล่นยาก
อ๋อ ไม่เป็นไรเราฝากคนแถวจันทร์กับตราดแล้วกัน <laughs> อันนี้พี่ผู้ใหญ่ใช้ของเราทุกรายการเลยนะ
ครับ
ซานโฮโมเดลเนี่ย
ทุกระบบ
ทุกเต็มเต็มระบบเลย
เออ
ทั้งดินทั้งใบ
แล้วข้างหลังสั่งมีอีกอ่ะ
ตอนหลังสั่งซ้ำอีก
สามีอีกอ่ะแสนกว่านะ
ไม่สะใจ
โอ้เมียแม่บ้านบอกโอ้โห
เออ
มาใช้เปลืองจริง
โอ้
เนี่ยเงินผมเอามาเก็บหกแสน
อืม
จะหมดแล้ว
<laughs> มาอยู่เราไปครึ่งแล้ว
<laughs> บอกแม่บ้านเฮ้ยถ้าเงินหมดต้องยืมก่อนนะ ก็แปลงนี้ผมไม่ผมไม่เอาก็เลยเป็นล้านอ่ะ
อ๋อ
แปลงนี้ผมไม่เอาเลย
แสดงว่าปี
ผมให้แม่บ้านหมด
คือขายเสร็จแล้วแม่บ้านรับรับไปเลยแปลงนี้
ผมมีเงินผมไปซื้อบ้านให้ลูกสาวอีกแล้วผมซื้อรถมาอีกคันอีก
อ๋อ เออ
ไอ้รถกับผมเจ็ดคันแล้วนะซื้อป้ายแดงมาอีกคันอีก
ขับยังไงวันละคันเจ็ดคัน
โอ้
หรือไงแล้วแต่เรา
ซื้อ เดี๋ยวพอมันโยงเดี๋ยวผมโยงโยงเชือกขึ้นไปช่วย
ใช่เพราะว่ากิ่ง
อ่าพอแต่งกันแหนงแล้ว
กิ่งต่ำๆมันเยอะอยู่
อ่า
เราไว้ใบย้อยๆด้วย
อ่า
นะเล็กเรา
เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ยบอกว่าเป็นสัก
ยังเหลือร่องรอยอยู่
อ่า ผมมานั่งกับลูกน้องดูน้องลูกน้องกินเบียร์ โอ้ทุเรียนกูแย่เว้ย
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ